คาถาสัมภเวสีคืนชีพ เฮ้ย ชุบ นี่ เดินออกมาจากโลง นี่มันผีโลงเย็นฟื้นคืนชีพนี่หว่า ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้กับตู้แปดทีตู้สามัญประจำเกม freefire วันนี้ของรางวัลใหญ่เป็นคาถาสัมภเวสีคืนชีพ ต้องกดสองคนนะครับท่าคู่นั่นเอง ท่านี้จุดเด่นก็คือมันสามารถกดร่วมกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เป็นท่าหยุดด้วยอ่าปกติท่าคู่มันจะไม่หยุดนะ แต่ว่าท่านี้มีหยุดแล้วก็มีเสียงประกอบด้วยนะครับ ก็คือไอเสียงและร่ายคาถานั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นคาถาต้องห้ามนะ คาถาที่เราสามารถเชิญคนตายเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้อ่ากลายเป็นมาอยู่ใน freefire ซะแล้ว แต่ว่าชุบเพื่อนไม่ได้นะ ได้แค่ใช้ท่าหลอกๆนะครับ คือไม่ใช่แบบเพื่อนตายแล้วเราใช้ท่าแล้วเพื่อนฟื้นขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> มาลุยเลยครับ เฮ้ยครั้งแรกทำไมเจ็ดเพชรนะ ปกติเก้าเพชรนี่ อ่ะเจ็ดเพชรก็ดีถูกลง โอเค ป้าบที่หนึ่ง มาดูกันว่าผมจะได้ของเลยหรือเปล่านะฮะ มาครับทุกคนหนึ่งครั้ง ต่อไปสองครั้ง แล้วก็สามครั้ง สี่ครั้งไป ห้าครั้งต่อเนื่อง หกครั้งนี่ต้องมาแล้ว เจ็ดครั้งนี่ ไม่ไหวแล้ว แปดครั้งนี่มาเหอะ อือหือ มันต้องมาแล้วแหละ ล้างขนาดนี้จะไม่มาได้ไงใช่ไหม เพราะว่ามันแปดทีการันตีล้างตู้ยังไงล่ะ <laughs> อุตส่าห์นึกว่าจะไม่เกลือนะครับ ท้ายที่สุดมันก็เกลือจนได้ คือมันก็เป็นท่าคู่นั่นแหละนะครับ เป็นท่าระดับเกรดสีแดงเลยนะ เกรดที่สูงที่สุดของท่าเต้นแล้วนะครับ ท่านี้ก็แน่นอนว่าต้องกดสองคน แต่ถ้าเกิดกดคนเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันก็จะแบบไล่คาถาฟึบฟับ แล้วก็แบบก็ไม่มีอะไร <laughs> มันก็จะยืนค้างอยู่เงี้ย เพราะว่าไม่มีเพื่อนเดินออกมาไง เออ มันก็จะค้างยาวแบบนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะ ไปสรุปราคาเลยละกันวันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชร ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวไปดูเล่นจริงกัน วันนี้เดี๋ยวแบบไปชุบแจ็คกี้นะ ดูว่าแจ็คกี้จะฟื้นหรือเปล่า ไป ลงโดดร่มไปโชว์กันเลยจ้า ข้าคือมาดาระ ขี่คุรามะ เก้าหางสัตว์เลี้ยงของข้า ข้าขี่ลงเครื่องบินเลย นี่เป็นไง กลายเป็นของแรไปแล้วนะครับสำหรับสัตว์ขี่ตัวนี้นะฮะ มันเป็นสกายวิงเก้าหางนั่นแหละ มาตอนนารูโตะบทที่หนึ่งนะครับ ซึ่งใครที่ซื้อไม่ทันก็เสียใจด้วยนะฮะ ผมว่าไม่น่าจะกลับมาอีกหรอกมั้งใช่ไหม แต่ก็ไม่แน่ใจ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าคนอยากได้เยอะๆ จี เอ็ม ก็อาจจะเอากลับมานะฮะ
Okay.
มาลงกันที่โรงงานมีคนลงกับเรา ใจเย็นพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มต้องใจเย็นๆนะ เออเอาดิแจ็คกี้เอาดิหืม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  ลงมาพวกก็จะซัดแล้วไม่เกรงใจมาดาระเลย มาดาระมากับจิระยะ เดี๋ยวก่อน ไอ้สองคนนี้ทรงผมตัดร้านเดียวกันด้วยนะเนี่ย คือผมยาวทั้งคู่ คนหนึ่งผมดำ อีกคนหนึ่งผมขาว คือในเรื่องนารูโตะสองคนนี้เขาแบบลงมาวิ่งทำภารกิจด้วยกันได้หรือเปล่าฮะ ไม่ได้ใช่ไหม คืออยู่คนละฝั่งเลยใช่ไหม เนี่ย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 หลังกล่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยภารกิจเราคือยิงไอ้ตัวหลังกล่อง เฮ้ยไปไหนอะ เอาหนีกันอย่างนี้เลยเหรอ พนุ่ม ทางนี้ เจ้าจงมาสู้กันอย่างซึ่งๆหน้า ข้าคือมาดาระยังไงล่ะ ตัวตึงเทพสงคราม เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โหยิงไม่เกรงใจเลย เจ้าไม่เกรงใจมาดาระเลย นี่นี่อยู่อยู่อยู่หลังกล่องอยู่หลังกล่อง เฮ้ย ตึงเว้ย เฮ้ย ตายยากซะด้วย ไอคนนี้ จงกลายเป็นถ้วยบะหมี่ไปซะ วันนี้เล่นปืนอะไรดีครับ เอาเป็นว่าปืนอะไรก็ได้ที่มันยิงคนตายแล้วกัน เอา เอ็ม โฟร์ มาก่อน เป็น เอ็ม โฟร์ เก้าหางนะฮะ อันนี้ก็ได้มาจากตอนบทที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ช่วงบทที่หนึ่งเนี่ยของดีๆก็เข้ามาหลายชิ้นนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น ของทางฝั่งตัวธรรมะ ฝั่งนารูโตะ ซาสึเกะ อะไรพวกนี้นะครับ เก้าหงเก้าหางมากันเพียบ แต่ไอ้บทที่สองเนี่ย collab มันจะเป็นฝั่งตัวร้ายหมดเลยนะครับ ตัวเด่นสุดก็น่าจะเป็นอิทาจิใช่ไหมอิทาจิ มาดาระ เฮ้ยแต่ว่าตัวดีก็มีก็มีมินาโตะไงพ่อนารูโตะนะฮะ ก็เป็นตัวดีเข้ามาตัวเดียว แต่ที่ขาดไปเนี่ยคือฝั่งตัวผู้หญิงนะ ไม่เข้ามาเลย เออ อยากให้ซูนาเดะเข้ามามากเลยอะเบิ่มเบิ่มเลยซูนาเดะ <laughs> ต้องมีบทที่สามแล้วแหละ จี เอ็ม จัดให้หน่อย นินจาหญิง ยกเซตอะไรอย่างนี้ มา วิชาต้องห้าม คาถา สัมภเวสี คืนชีพ เฮ้ยจึ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ เป็นไง เดินออกมาจากโรงเฉย นี่นะครับ กดปุ๊บมันก็จะค้างอยู่แบบนี้นะฮะ แต่เพื่อนอะขยับได้นะ จะมีแค่ตัวเราที่ค้างนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็คือต้องมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะ แล้วเราก็กดท่านี่ คาถา สัมภเวสีคืนชีพ เฮ้ยจับปั๊บปั๊บ นี่ มาดาระ อัญเชิญจิระยะคืนชีพ <laughs> มีจริงไหม ในเรื่องนารูโตะมีฉากนี้ไหม มีฉากมาดาระใช้คาถาอัญเชิญจิระยะ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ กดปุ๊บเพื่อนก็เดินออกมาจากโรงเท่ๆแบบนี้นะครับ แต่มันเป็นแค่ท่านะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นแค่ท่านะฮะ ไม่ใช่เพื่อนตายแล้วเรากดแล้วเพื่อนออกมาจากโรงแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเพื่อนตายเนี่ยต้องไปตู้เจนะฮะ เฮ้ย เจ้าเป็นใคร เจ้านี่ก็บังอาจมาใช้คาถาเหมือนกันใช่ไหมคาถาม้วนบัลลัม เฮ้ย เอ้า ท่านอาจารย์จิรายะลวงของจริง ไอ้ฝั่งนู้นเล่นสกเกาะผมปิวดู ก็หายเลย
Double kill.
โดนไคลอสเปิดซะแล้ว ถึงจะโดน nerf แต่ว่าก็ยังมีคนเล่นอยู่ เขายิงตรงไหนขอบเนินข้างล่างแน่เลยไม่เห็นตัว ไอตัวที่ยิงผมเมื่อกี้มันอยู่ไหนเนาะ น่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละ เดี๋ยวเจอนี่ เทพสายฟ้าเหินมาดาระใช้ได้ทุกคาถาคาถามิเนโตะก็เอามาใช้ตัวตึงของเรื่องนะฮะตัวนี้พลังอลังการจัดทรงพลังมากเฮ้ยและไอคนที่ยิงเนี่ยไปไหนไม่มาเอาคืนแล้วหรอ นี่หรือเปล่า เราหรือเปล่าใช่ไหม
Triple kill.
เอาแล้วมายืนอย่างนี้ ยืนรับลมเหรอจ๊ะ เทพสายฟ้าเหิน ไม่ให้ซุป ข้างบนนี่มันลังโจรนี่หว่า ไอวอมันเอามาดาระไม่อยู่หรอกว่าไงน้อง
Quadra kill.
นินจาแคว้นไดมาแอบตั้งรังแถวนี้โดนมาดาระทลายรังโจร ในเดือนนี้มียอดรับชมจากผู้ติดตาม สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆด้วยนะครับ Sigma sigma boy sigma boy sigma boy มานี่ท่านอาจารย์จิระยะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เดี๋ยวข้าจะอัญเชิญท่านออกมาจากโรงเย็นอีกทีหนึ่ง ท่านต้องมายืนใกล้ๆข้านี่อ่าข้าจะโชว์คาถาสัมภเวสีคืนชีพนี่ เป็นไงเดินออกมาอย่างตึง
ว้าว
มาพร้อมอาวุธเต็มตัว
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет.
นี่มาดูคำคมทางบ้านดีกว่าเป็นคำคมในรอบเดือนนะครับเนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครส่งมา คำคมครับพี่พศวิ่งตามเขาจนหอบสุดท้ายได้เป็นแค่ตัวประกอบในชีวิตเขา
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอ้มันจะเศร้าอะไรปานนี้ละไอ้น้องเอ๋ยนะไม่ต้องไปวิ่งตามเขาก็ได้ลองเปลี่ยนเป็นขึ้นรถตามบ้างอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เหนื่อย เอ้ยมีคนซัดกันข้างล่าง แม่ขับรถผ่านมาพวกยิงใหญ่เลย ยิงอะไรกัน ป้อมป้อม ป้อมเลยจานบนป้อมเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เนิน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  สองคนสองคนไม่รู้ตี้เดียวกันป่ะนะ อาจจะคนละตี้หรือเปล่ายิงกันอยู่อย่างนี้น่าจะใช่ มันน่าจะใช่นะน้องไปหนึ่ง
Dominating.
เต้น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  ไปสองไปสอง ยิงฟรีอีสปอร์ตนะจังหวะนี้ดักหลอยขอบวงอย่างชอบเลยเนี่ยยิงไม่ให้เขาเข้าวงเนี่ย ไปสามไปสามเน้นๆ แล้วปืนอย่างแรง
Unstoppable.
ปืนอย่างแรงปืนไม่แรงไม่มีแรงยิงไปสี่น้องแหลม
Killing spree.
เอ ซี แปดสิบเรามันเอาจัดนะแพทนี้ ไม่มีใครจะสู้เราอีกแล้วใช่ไหมจาน อะไรนะจานอยากคืนชีพใช่ไหมได้ นี่แน่ออกมาจากโรง ไปหมดแล้วมาดาระกับจิระยะ สองคนนี้ถ้าสู้กันจริงๆใครชนะน่าจะมาดาระใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่นะจิระยะก็พลังเซียนนะครับสู้กันตัวตัวมีหรือเปล่ามีฉากสู้กันไหมผมก็ไม่ชัวร์ช่วงท้ายเรื่องเหมือนกันนะครับรายละเอียดมันเยอะดูไม่ทันเอาจริงเป็นการ์ตูนที่แบบว่ายาวมากนะนารูโตะ นี่เดี๋ยวเราไปดัก บนหลังคากันดีกว่าท่านจาน เอ้า
Killing spree.
แกแกบังอาจยิงอาจารย์ฉันได้อย่างไร เอ้าเนอร์ซะแล้ว มาตาลักกันเนอร์เป็นเหมือนกันนะเนี่ย ท่านอาจารย์มีเข็มปะเนี่ยกดด่วน
ขอบคุณนะ
เฮ้ย ในหอ หน้าต่างเลยชั้นสอง มีตัวดักหลอยอยู่ ไอ้นี่มันไม่ธรรมดา มันดักหลอยขอบวง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจอกัน ชั้นสองชั้นสอง ทำเลเขาดีกว่านะตรงนั้นมีตู้ชุบไง มันชุบได้ตลอดแต่ว่าตรงเราเนี่ยมันมีแต่หลังคา เฮ้ย ตึงเกิน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยววัดด้วยขอพันยาก่อน เดี๋ยวพี่วัดด้วยน้อง สามเม็ดพอ ไม่ต้องยิงเยอะ ยิงเยอะเปลืองกระสุน มาจาน เดี๋ยวอ้อมไปเฮ้ย แกใครเนี่ย ปุยปุยงาบ ปุยปุยงาบมาไงงาบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น่าจะวิ่งไปเก็บของแน่เลย ใช่ไหมจาน คาถาสัมภเวสีคืนชีพ นี่ เดินออกมาอย่างแอ๊กอะ ฟื้นคืนชีพแล้วคืนชีพอีก เฮ้ย ระวังจาน ขวามี เติมยาเติมยา ล้ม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  ไปไหน ไม่ให้ซุป ขวาแตกสอง ทีนี้ก็เหลือไอ้ตรง บ้านตู้เจ๊ อ้าว อยู่ไกลขนาดนี้ หมดตี้ดิครับ สิกสิกมาบอย สิกมาบอย สิกมาบอย หมดตี้โชคดีนะน้องๆ เฮ้ย แล้วไอ้บ้านนั้นไม่ไปไหนจริงไอ้บ้านใหญ่อะเฮ้ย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 
ไปตรงนั้น
ขวามี ขวามี ขวามีอีกจาน จาน
ไปตรงนั้น
หัวคุ้นๆนะ ร่างเดียวกันปะเนี่ย จิระยะทำไมมีหลายร่าง ทรงผมคุ้นๆ ชุดฟรีนะครับ จิระยะจาก collab นารูโตะบทที่หนึ่ง
ไปตรงนั้น
ส่วนบทสองเนี่ยเป็นโอโรจิมารุ ผมยังไม่ได้ไปกดรับเลย เอา จิระยะ จิระยะยิงจิระยะซะแล้ว โอ้ จบกัน สวยแล้วไง ชุบได้ไหมเนี่ย
Killing spree.
เฮ้ย แล้วเขาจะมาโถมผมอีกเหรอ ดูท่ามันจะไม่ค่อยดีแล้วจังหวะนี้ เราจะฝ่าไปชุบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอาเลยเหรอครับ ใจเย็นๆนะครับ อู้ตึงเกิน นี่ไงตึงเกิน นี่ไงตึงเกิน เม็ดเดียวพอน้อง หนึ่งเม็ดขึ้นสมอง สองเม็ดขึ้นสวรรค์ จบเลยทีนี้กดอัญเชิญอาจารย์ไม่มาเลย เฮ้ย เสียงใคร เสียงใครไม่รู้ ที่รู้ๆขอจูก่อน สลับที่กันน้อง เฮ้ย นี่มันมินาโตะนี่หว่าท่านรุ่นสี่ <laughs> ดังป้อง <laughs> ไม่นะรุ่นสี่ กลายเป็นโกโก้คัน โดนระเบิดหยอดรูน่าสงสารเขานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับท่าคู่คาถาอัญเชิญสัมภเวสีคืนชีพ ก็เอาไว้กดเล่นกับเพื่อนได้นะฮะเป็นท่าคู่ในธีมนารูโตะนะกดแล้วเพื่อนก็เดินออกมาจากโรงเท่ๆแบบนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากตามที่เห็นเลยตัดสินใจดูว่าจะสุ่มมาเก็บไว้หรือเปล่านะครับ